นิทานเรื่องปันปัน เที่ยวเมืองประจวบคีรีขันธ์ เรื่อง ภาพ โดย คุณครูธนากรสุวิชยายน เช้าวันหยุดนี้ ปันปันตื่นเต้นมาก เพราะคุณพ่อและคุณแม่จะพาไปเที่ยว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เย่ วันนี้ปันปันจะได้ไปดูวัดสวยๆ และภูเขาสูงๆแล้ว ที่แรกที่ปันปันไปคือวัดอ่าวน้อย
ภายในวัดมีถ้ำ และภายในถ้ำมีพระนอนองค์ใหญ่ ปันปันเดินสำรวจรอบๆภายในถ้ำ
ต่อมาพ่อพาปันปันเดินขึ้น เขาช่องกระจกบันไดเยอะมาก แต่ปันปันไม่ยอมแพ้ บนนี้ลมเย็นวิวสวยจังเลย ปันปันยิ้ม เขาเห็นเมืองประจวบทั้งเมืองอยู่ข้างล่างเลย ปันปันเดินเล่นกับแม่ที่ศาลหลักเมือง ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวประจวบคีรีขันธ์นะลูก แม่อธิบาย ปันปันไหว้ศาลหลักเมืองอย่างตั้งใจ และขอพรให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข ตอนเย็นปันปันได้นั่งรถสองแถวชมทะเล คุณลุงครับ ผมอยากมาอีกนะ ปันปันบอกลุงคนขับ ยินดีต้อนรับเสมอจ้า คุณลุงยิ้มให้ปันปัน
วันนี้ปันปันได้เที่ยววัดอ่าวน้อย เขาช่องกระจกและศาลหลักเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์น่าเที่ยวจริงๆ วันหลังจะชวนเพื่อนมาเที่ยวด้วย นิทานจบแล้วเด็กๆสนุกกันไหม มาท่องคำศัพท์ไปพร้อมๆปันปันกันดีกว่า Sea ทะเล Mountain ภูเขา Temple วัด วันนี้เด็กๆได้เที่ยว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปพร้อมกับปันปัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ